'Cause I don't give a fuck what you say.
สวัสดีครับ พากย์ส่อหร่อมาแล้ว มาแล้ว เอามาแล้ว เอาบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮาละ สู้ต่อไปบ้านเฮามันแรง
Yo, I got a lot of shit
ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
I'll be
สำหรับฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทรอบ 16 ทีมสุดท้าย ที่บุรีรัมย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยะโฮร์ดารูตัสซิม ซึ่งผลบอลก็เสมอกันไป 0 ประตูต่อ 0 ในนัดแรก ซึ่งในเกมนี้บุรีรัมย์ก็ทำการกดดันคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างดีในช่วงครึ่งแรก แต่ทว่าเกมบุกของบุรีรัมย์นั้นขาดความต่อเนื่องและความดุดัน จังหวะชาร์จจ่อๆของโบอาเคียก็วืดไปซะงั้นทำให้เกมนี้บุรีรัมย์ไม่สามารถกุมความได้เปรียบที่เล่นในบ้านของตัวเอง ซึ่งนัดต่อไปคงเป็นงานยากลำบากสำหรับบุรีรัมย์ที่จะบุกไปชนะ เพราะว่าในนัดนี้มีโอกาสแล้ว แต่ทว่าเกมรุกวันนี้ค่อนข้างฝืด และแนวรุกไม่ว่าจะเป็นกิสปิมหรือว่าโกลันเคาสิทก็ไม่สามารถสร้างสรรค์เกมรุกได้ มีบุกเป็นบางช่วง แต่ไม่ต่อเนื่องทำให้ขาดความดุดันไป โอกาสทำประตูกันทั้งสองทีมเป็นไปด้วยความยากลำบาก โดยเฉพาะทางด้านยะโฮแทบไม่มีโอกาสยิงบุรีรัมย์เลย แต่ทว่าเนื่องด้วยเขามาเป็นทีมเยือน ก็สามารถเซฟสกอร์กลับไปได้ตามเป้าหมายที่กำหนด แต่ทว่าสำหรับบุรีรัมย์นั้น ต้องการชัยชนะเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าได้ทำการแข่งขันในบ้าน ซึ่งจะต้องตุนสกอร์ไว้ก่อน แต่นัดนี้ก็ไม่สามารถทำได้ทำให้เกมจบไปอย่างจืดชืด ซึ่งนัดที่2ก็ไปลุ้นกันต่อ วันนี้บุรีรัมย์ กองกลางกองหน้าไม่สามารถสร้างสรรค์เกมรุกใดๆได้เลย โดยเฉพาะโบอาเคียไม่สามารถเก็บบอลได้ในแดนหน้าทำให้ ไม่สามารถมีโอกาสยิงประตู จะมีก็แต่สุพนัทเท่านั้นที่สร้างความหวือหวาได้เป็นบางช่วง แต่ก็ไม่มีเพื่อนสนับสนุน ซึ่งกองกลางก็ไม่สามารถเติมขึ้นสูงได้ เพราะกลัวเกมโต้กลับของทางด้านยะโฮดารูตัสซิมเหมือนกัน ซึ่งวันนี้ทีมยะโฮก็มาตั้งรับ และก็คอยสวนกลับ แต่ก็ไม่ได้ทำการบุกอย่างดุดัน เพราะคิดว่าน่าจะไปเน้นเกมในบ้านมากกว่า เลยทำให้เกมการเล่นของทั้งสองทีม ดูน่าเบื่อดูอึดอัด ไม่สามารถยิงประตูกันได้ โต้กันไปโต้กันมา แต่ก็ขาดความแน่นอนในเกมรุก ซึ่งทางด้านบุรีรัมย์นั้น โอกาสยิงก็มี แต่ไม่ค่อยเยอะมาก จะมีจัดจากก็แค่ลูกโหม่งของสุพนัทซึ่งประตูของยะโฮสามารถพุ่งปัดออกไปได้ นอกนั้นก็เป็นการหวาดเสียวเปิดข้ามไป เปิดข้ามมา เปิดข้ามหัวเพื่อนตลอด โดยรวมแล้วเกมนี้บุรีรัมย์มีปัญหาด้านเกมรุกแน่นอน เพราะว่าดูจากนัดที่เสมออุทัยมา ก็ค่อนข้างฝืดเคืองในการทำประตูเช่นกัน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าต่างชาติลงค่อนข้างเยอะ แต่ทว่าก็ไม่ได้สามารถสร้างสรรค์เกมอะไรได้มากมายมากกว่านักเตะไทย ซึ่งถ้ามีธีราทรหรือศศลักษณ์ก็ไม่แน่ แต่ทว่าลุงเนและก็โค้ชเน้นผู้เล่นต่างชาติมากเกินไป ซึ่งทำให้เกมไม่ดุดันไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ จะเห็นได้จากว่าสูตรนั้นก็ไม่ได้เก่งกาจอะไร นอกจากนั้นแล้วเคียซึ่งมีรูปร่างสูงใหญ่ ก็ไม่สามารถพึ่งพิงลูกกลางอากาศได้ หรือแม้แต่การพักบอลในแดนหน้าวันนี้ก็ทำไม่ได้ โดยจะเน้นการเสียบอลและก็โดนทำฟาวล์มากเกินไปทำให้เกมไม่ประติดประต่อกองหลังยะโฮร์เข้าตันเข้าหนักทำให้บัววาเคียก็ไม่สามารถกระดุกกระดิกได้เลยในเกมนี้ ส่วนสุภชัยใจเด็ดที่ถูกส่งลงมาในช่วงครึ่งหลัง ก็ไม่สามารถช่วยทีมได้ ได้บอลค่อนข้างน้อย และก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิง เพราะว่าบอลไม่ค่อยขึ้นถึงด้านหน้า ส่วนใหญ่เป็นการพาสบอลผ่านไปมาในแดนกลาง เสร็จแล้วก็จะส่งคืนหลัง ซึ่งไม่สามารถทำเกมได้อย่างต่อเนื่อง โอกาสในการยิงประตูก็เลยน้อยตามไปด้วย ส่วนยะโฮร์ก็ไม่เอาอะไรเลยในวันนี้ เตะบอลทิ้ง โยนบอลขึ้นไปข้างหน้าให้เพื่อนอย่างเดียว เลยทำให้เสมอกันไปอย่างจืดชืด 0 ประตูต่อ 0 สรุปผลบอล AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก คู่หัวค่ำเซี่ยงไฮ้พอร์ตเปิดบ้านแพ้ให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 0 ประตูต่อ 1 คู่ 3 ทุ่ม บุรีรัมย์เสมอกับยะโฮร์ดารูตับซิมไป 0 ประตูต่อ 0 วันนี้นำเสนอข่าวแค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ